สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลย ที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเช่นเดียวกันจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีจ้า แนวทางของวันพุธ วันที่เจ็ดเดือนห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางลาวสามัคคีวันที่เจ็ดจะมาเบิ่งผลของวันที่หกกันก่อนจะสำหรับลาวสามัคคีของเฮาจ้า ลาวสามัคคีของวันที่หกมื้อวาน เลขเด่นให้เด่นเจ็ดกับแปดวิ่งลูดจ้า สำหรับผลจ้าสามตัวบนสามเจ็ดหนึ่งล่างเก้าสาม สำหรับแนวทางของเฮาถือว่าปังเนาะ เจ็ดหนึ่งบนมาตรงๆจ้าโอ้โหเน้นผิดตัวเนาะเน้นเจ็ดเก้ากับเจ็ดสองมาเจ็ดหนึ่ง เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮามาจ้า ถือว่า เน้นเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเบิ้ลเด่นเจ็ดเจ็ดมาเด่นเจ็ดเลยเนาะ สำหรับเจ็ดหนึ่งมาตรงๆจ้า ล่างเก้าสามของเฮามีแปดสามเนาะแปดสามเข้ามาเก้าสามสำหรับล่างโอ้โหเสียดไปอยู่แต้มเดียว หาสำหรับลาวสามัคคีของวันที่หกยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามประกาศเนาะสำหรับมือนี้เนาะจะถือว่า มาได้แบบตรงๆเจ็ดหนึ่งบุญจ้า วันที่เจ็ดมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับวันที่เจ็ดมื้อนี้วันพุธเนาะ มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้อีกเนาะจ้าโอ้โหมื้อนี้ลาวซนลาวจ้า ลาวสามัคคีกับลาวพัฒนาเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะเพราะว่าลาวพัฒ ลาวสามัคคีนี่ออกทุกวันเนาะจ้า เวลาสองทุ่มครึ่ง สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าลาวสามัคคีมื้อนี้ให้เด่น สองกับสาม สองสองสามสามคือเบิ้ลเล็กเด่น สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เราจะเด่นวิ่งลูดอยู่สองตัวสองกับสามจ้าสองจับคู่ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดคู่สุดท้ายสองแปดสำหรับเด่นสามจ้า สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ดเมื่อวานนี้มาเก้าสามหลังเนาะ สามแปด เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า สำหรับตัวเน้นเด่นสามรุดสามลาวสามัคคีมื้อนี้เน้น สามสอง สามห้า สำหรับเด่นสองเน้นสองเจ็ดกับสองแปดหลักการจะเบิ้ลเลขเด่นสองสองสามสามขอเน้น สามสามละกัน สำหรับแนวทางหวยลาวสามัคคีวันที่เจ็ดแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับลาวสามัคคีของเฮาเนาะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะ แนวทางมีเข้าและก็มีหลุดเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุก การติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า